<laughs> นี่เอาอย่างเนี่ย ดูรายการ The Amazing Mode เขาดิ ลมไม่เป็นท่าเลย <laughs> รายการดูไม่รู้เรื่องไอ้ทำงานแล้วไม่มีสมาธิเลยตอนนี้ ต้องเล่นโยคะหน่อยแล้วเผื่อว่าอะไรมันจะดีขึ้นน่ะ งั้นตามไปที่นี่เลย โยคะแอนมี่ เป็นหนักกว่าเดิมไม่ได้ ทำงี้ไม่ได้หรอก ต้องมีคนสอนไงเออทำเองไม่ได้แล้ว ทำเองสภาพหนักกว่าเดิมอีกตอนนี้เออ ไปหาครูสอนดีกว่า อุ้ย มาถึงที่แล้วทำโยคะหน่อย ไอ้
อ่า สวัสดีครับ สวัสดีครับเห็นเมื่อกี้บอกอยากมีสมาธิอยู่
อ้าวอันนี้ เอาแล้ว
ลอง Yoga Fly ไหมครับ
Yoga Fly คืออะไรอะคะ
อ่า Yoga Fly คือเป็นการฝึกออกกำลังกายรูปแบบใหม่ที่ผสมระหว่างโยคะพิลาทิสแล้วก็กายกรรมด้วย
เฮ้ยเอาแล้วไงกายกรรมไงเออทำกรรมมาเยอะด้วยเรา
อ่า
คุณครูอะไรล่ะคะ
อ่าชื่อครูปอครับผมครูปอ
ครูบาอาจารย์นี่ เดี๋ยวไปทำ Yoga Fly กับครูปอสหน่อยเดี๋ยวไปดูซิว่ามันเป็นยังไงกันนะ Yoga Fly เข้าไปดูกันเลยค่ะไปทางไหนอะคะ
ด้านนี้เลยครับ
เอาแล้วไงเออ
ที่ที่เห็นผ้านี่คือการฝึกฝึก Yoga Fly บนผ้านะครับไม่ใช่ไว้แขวนไว้ ทำอะไรเฉย
โอ้ย เอาแล้วไงเอาแล้วไงเออเดี๋ยวไปฝึกก่อน โห อยากเล่นแล้วอะดิ
อย่างนี้เดี๋ยวมาลองเลยดีกว่าครับเดี๋ยวอันนี้ก่อนอันนี้ก่อน
ครูปอมดถามก่อนว่า Yoga Fly นี้จะช่วยเรื่องอะไรบ้างอะคะ
ถ้าช่วยนี่คือการกระชับกล้ามเนื้อครับแกนกลางลำตัวหน้าท้องหลังต้นขาทุกส่วนเลยทำให้ร่างกายแข็งแรง
ตอนนี้คือแบบ จิตใจมดสั่นเต้นแรงมากเลยอะ ครูปอต้องช่วยมดนะ
ได้ครับได้ครับผมเดี๋ยวลองดูดูตัวอย่างก่อนง่ายๆง่ายๆดูตัวอย่างก่อนง่ายๆ
งั้นเริ่ม ค่ะ ค่ะ ครูปอจะพามดขึ้นสวรรค์นะคะ
ครับผมชั้นเจ็ดเลยครับ
ก็ต้องลองซะหน่อย
โอเคได้พร้อมกันเลยพร้อมกันเลย
ลองซะหน่อย
หนึ่งสอง สาม
ทำไมมันไม่ลอยขึ้น
เดี๋ยว
ทำไมตัวไม่ลอยขึ้น
อันนี้นะถ้า ตัวเรา ถ้าตัวเราไม่ยกขึ้นน้ำหนักมันจะกดที่ท่าแต่ที่สำคัญคือยกขาขึ้นยกตัวขึ้นมองหน้าหน้าไว้นะครับมองหน้าหน้าไว้มาดามถ้าพร้อมแล้วยกขาแล้วไปเลยฮึบ
อ๋อ
อ่านั่นแหละขายกขึ้นอกยกขึ้นดี
อุ้ยได้แล้วอ่ะ
ขายกอกยก
อุ้ยได้แล้วอ่ะ รู้สึกว่าตัวเองสวยขึ้นมากเลยอ่ะ แต่คราวนี้ปัญหาที่ว่า
ลงยังไง
จะจะจะหยุดยังไงก่อนประเด็นคือว่าเออ
มาด้านหน้าให้สุดครับเราค่อยๆปล่อยปล่อยขาลง
เออ
มาด้านหน้าสุดก่อนนะปล่อยขาอึ๊บ
โอ้ยสวยมากเลย ทีนี้ว่าเออเราก็มี skill สูงแล้วทีนี้อ๋อถ้ายากขึ้นยังไงมีไหมคะ
ได้ครับผมได้ครับผมเดี๋ยวลองดูก่อนนะท่านี้ดูตัวอย่างก่อนง่ายๆก่อน
อืม ค่ะ ทำไมท่าเมื่อกี้กับท่านี้ มันถึงได้แตกต่างกัน ไอ้มันไม่ใช่ธรรมดาแล้วท่านี้ ครูปอจะไม่มาเช็คดูหน่อยเหรอคะ
ขยับขยับมานิดหนึ่งนะครับขยับมานิดหนึ่งโอเคโอเค
โอ้ใช่เลยตรงเนี้ยอันเนี้ยใช่เลย
เหยียดขาตรงแล้วกางเข่า
เออ อ่ะเต็มเต็มเลยอันเนี้ย
คราวนี้นะฟังดีนะเหยียดขาตรงเหมือนเมื่อกี้แล้วกางเข่าออกอ่ะกางเข่าทีนี้มองหน้าท้องไว้
อย่านะอย่านะ
เอ็นด้านหลังยกก้นขึ้น
อย่าทำอะไรนะ
แล้วเหยียดขาครับกางขากว้าง
ครูปออย่า
ลองปล่อยมือนะปล่อยมือมองไปที่กระจกเลย
ครูปอโมยังไม่พร้อมอย่าทำอะไรหมดเลย
ปล่อยมือเลยปล่อยมือเลยครับ
ครูปอ
แค่นี้ จับกลีบผ้านะแล้วนั่งเลยมา
ค่ะ
เอาแค่แก้มก้นก่อน
ค่ะ
ช้าๆนะครับเอียดขาตรงก่อนเอียดขาตรงกางเข่ากางเข่ากว้างเข่ากลางทีนี้ลูดมือลงพร้อมกับยกก้นขึ้นยกก้นขึ้นอีกยกขาขึ้นอีก จนขาติดผ้าแล้วกางขาออกนะกางขาออกคราวนี้ยกก้นขึ้นอีกครับพยายามยกก้นขึ้นให้สูงอ่า โอเค ดึงอ่า เท้าชิดก่อนเข่าแยกเข่าแยกอ่ามาที่นี่ก่อน ปรับระดับนิดหนึ่งเสร็จแล้วค่อยๆยกตัวขึ้น
ค่ะ อุ้ย
ง่ายขึ้นไหม
ง่ายขึ้นน่ะ
<laughs>
เสร็จแล้วค่ะเนี่ย
ง่ายไหม
ง่ายมากเลยท่าเนี้ย
ง่ายไหม
ยังไงวันนี้ต้องขอขอบคุณนะคะครูปอมากๆเลยนะคะ
ครับขอบคุณครับผมครับ
ถ้าจะทำอย่างนี้นะ ต้องมีที่ผู้เชี่ยวชาญเนี่ยคอยดูแล มีคุณครูคอยดูแลด้วย หรือไม่ก็มาที่นี่ก็ได้นะคะโยคะแอนมีมาฝึกกับครูปอก็ได้สำหรับวันนี้เนี่ยต้องไปแล้วเดี๋ยวไปฝึกต่อจะได้มีสมาธิแล้วก็หน้าจะได้เด็กลงด้วย แล้วนี้ลาไปพร้อมกันกับครูปอเลยค่ะ
ครับผมครับสวัสดีครับ
Yoga Fly ทำให้ดิฉันมีสมาธิ ทรงตัวได้ดี มีใบหน้าอ่อนเยาว์แต่ดิฉัน ไม่ใช่ผู้หญิงนะ จึงขอเปลี่ยนจากโยคะ เป็นโยครับ และนี่คือบันทึกของมาดามมดใน มดไดอารี่
สนับสนุนโดย Hot Pot บุฟเฟ่นานาชาติ